มื้อนี้มาอัปเดตสวนผักป้าบัวศรีที่อยู่สวนลำไยค่ะ ออกมาเบิงสวนผักเพิ่นอยู่นอกบ้าน ผักเพิ่นก็เริ่มใหญ่ขึ้นละค่ะกะหล่ำนี่งามกว่ารุ่นแรกที่ปลูกอยู่ในบ้านค่ะ อยู่ในบ้านนี่เพิ่นก็ปลูกเพิ่นก็ขายหมดแล้ว อันนี้เป็นกะหล่ำรุ่นที่สองที่เพิ่นเอามาลงสวน เอาไว้สวนนอกบ้านค่ะ ต้นใหญ่ใหญ่กำลังสิห่อหัวค่ะ เบิ่งกำลังสิห่อหัว เริ่มขอดเขาแล้ว นี่ค่ะรู้สึกว่าสิงามกว่าอยู่ในบ้าน ต้นสิใหญ่กว่า อาจจะว่าเพิ่นปลูกห่างก็ได้ค่ะ งามคัก แต่ว่าเพิ่นก็สิบ่ปลูกหลาย ปลูกรุ่นที่สองนี่สิบ่หลายปานใดค่ะพู้นน่ะ มีแต่ต้นใหญ่ๆพู้นน่ะค่ะ เป็นตาออนซอนของเพิ่นอีหลีนี่ มาเบิ่งสวนเพิ่นก็ออนซอนนำเพิ่นมีความสุขค่ะ อากาศดีๆ ลมเย็นๆ ก็มีแสงแดดอยู่แต่ก็บ่ร้อนค่ะ เพราะว่ามันเป็นหน้าหนาว เบิ่งกะหล่ำหัวนี่ อันนี้สิห่อหัวใหญ่กว่าหมู่ล่ะค่ะนี่ นอกจากสิมีกะหล่ำแล้วก็สิมีต้นหอมค่ะ อยู่ในนี้ก็สิมีหอมแบ่งหอมแดงแล้วก็มีกระเทียม ต้นหอมเพิ่นก็งามคักค่ะ เบิ่งแหน่อันนี้หอมแบ่งพู้นนะคะ มีแต่กอใหญ่ๆ นี่ออนซอนคักค่ะ งามคักงามแน่ ดูแลจั่งใดคือดูแลได้ดีคักแท้พู้นเบิ่งเจ้าของสวนเพิ่นกำลังถอนหญ้า อันนี้น่าสิเป็นหอมแดงค่ะ มีหอมแดงแล้วก็ฝั่งนี้นี่สิเป็นหอมแดงเบิดนี่เบิ่งทรงแล้วสิลงหอมแดงหลายกว่า หอมแดงหลายกว่าหอมแบ่งแล้ววะเจ้าของสวนเพิ่นบอก ปีนี้หอมกระเทียมเจ้างามคักเนาะ
งามอยู่อากาศมันได้
อากาศมันได้มันขึ้นอยู่กับอากาศแม่นบ่
แม่นอากาศมันหนาว
อืม
ก็เลยงาม
กระเทียมแม่นบ่คะนี่
กระเทียม
ลงหัวแล้วบ่
กำลัง
กำลังสิลงหัวค่ะ
มันพอ2 เดือนอยู่
เอาบ่ทันพอ2 เดือน
ยังอยู่วันที่ 5
กระเทียมนี่มันระยะเวลามันจักเดือนมันจั่งได้หัว
มันก็พุ่นแล้ว2 เดือนกว่าพุ่นติ
2 เดือนกว่า กระเทียมนี่บ่ได้ลอก
บ่
บ่ได้ลอกใบบ่ได้ลอกแต่ต้นหอมบ่ติ
แม่น
มื้อนี้มาเอาหุ่นบ่
มาเอาหุ่น
ใส่ปุ๋ยอิหยังคืองามคักแท้
ใส่ปุ๋ยสูตร16เสมอ
สูตรเสมอสูตร16ใส่เทิงหอมเทิงกระเทียมเทิงอันนี้บ่
ใส่ อันเดียวกันเบิดทั้งหอมทั้งกระเทียมทั้งกะหล่ำ
อันเดียวกันเบิดเลย อันต้นหอมต้นนี้ยังนี่จะบ่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงแม่นบ่
บ่ได้ฉีด
ทางนั้นก็จะเป็นกะหล่ำค่ะ พู้นน่ะกะหล่ำทางนั้น
ปลูกไปซั่นนะปลูกไว้พอได้อันนั้น
ปลูกไว้โอ้ย
เสียดายน้ำมันฟงไป
งามคัก แต่กระเทียมนี่บ่เป็นกอเนาะ
บ่
กระเทียมนี่สิเป็นต้นขึ้นจั่งซี้สิบ่แตกกอ
ต้นไผต้นมันแหละ
ต้นละหัว
แม่น
เป็นตะลงหัวดีบ่
จะว่าติล่ะว่าสิใส่ระเบิดอยู่ปีนี้ลองเบิ่ง
ใส่ระเบิดจั่งใดบัดนี้
เอาปุ๋ยระเบิดหัวแล้ว
เอามันมีปุ๋ยระเบิดหัว
มี
เขาสิเอิ้นปุ๋ยระเบิดหัวเลยบ่
เขาก็ปุ๋ยอันนั่นละปุ๋ยใส่ลำไยน่ะ
ปุ๋ยแบบใส่ลำไย
แม่นเขาพาว่าดอกว่าหำบ่ทันเคยใส่
เขา เอิ้นปุ๋ยระเบิดหัว โอ้
0060จังซั่นนะ
สูตร0060เอาใส่ให้กระเทียมลงหัวดีบัดนี้
แม่น เขาว่าบ่เคยใส่ดอก
แต่ก็สิลอง
แต่ก็สิลองเบิ่งปีนี้ว่ามันงามเสมอแน่จักหน่อย
ลองเบิ่ง
ถ้ามันเป็นหัวดีกว่ากัน
มาเบิ่งหอมแดงหอมแดงก็ขึ้นดอกแล้วค่ะ ออกดอกแล้วหอมแดงนี่แตกกอดีดี นี่ใส่ปุ๋ยสูตรเดียวเลย กอใหญ่ ปีนี้เป็นตาได้หลายเนาะปีนี้
ลงหัวก็สิได้หลายอยู่
เจ้าของสวนว่างามกว่าปีก่อนเพิ่นว่าป้าบัวศรีเพิ่นว่า มาเบิ่งแปลงผักของเพิ่นค่ะแปลงผักเพิ่นสิยาวยาว ระยะว่าแม่นเป็น100 เมตรค่ะ แล้วก็กะหล่ำนี่เพิ่นสิปลูกไว้ทุกหม่องเลยนี่ เนี่ย กะหล่ำเพิ่นสิเอาปลูกไว้ริมแปลงจั่งซี้ค่ะ แถวยาวๆไปทางพู้น หม้องนี้สิเป็นกระเทียมค่ะ กระเทียมนี่สิหลายกับหอมแดงสิหลายค่ะหอมแบงสิมีอยู่ บ่หลายปานใดเพิ่นปลูกไว้เฮ็ดแนวหอมแบง ระยะแปลงของเพิ่นนี่ยาวค่ะ พู้นน่ะเป็นตาออนซอนแล้วก็ดินล้วนซุยดีพร้อมค่ะปกติแล้วดินบ้านซับตะลีนี่สิเป็นดินเหนียวค่ะ แต่เวลาถูกน้ำแล้วก็สิล้วนซุยดี ถ้าบ่ถูกน้ำแล้วก็แข็ง สวนป้าบัวศรีนี่ปีนี้หม้องนี้เพิ่นสิมาเฮ็ดเป็นเทื่อแรกค่ะ อยู่ในสวนลำไย อันนี้เป็นสวนลำไยของเพิ่น ข้างรอบๆนี่กับสวนมะม่วง มะม่วงก็ออกดอกหลายหลายค่ะ อันนี้คือแปลงกระเทียม เจ้าของสวนบอกว่าปีนี้งามคัก งามกว่าทุกปีที่ผ่านมา ทางนั้นก็จะเป็นกะหล่ำ กะหล่ำก็สิมีต้นหัวน้อยหัวใหญ่ อันหม้องบ่ถูกน้ำก็สิหัวน้อยค่ะ สปริงเกอร์บ่ถึงก็สิหัวน้อย เจ้าของสวนเพิ่นก็ดูแลผักเพิ่นดีคักเด้ ป้าบัวศรีลาวเป็นคนขยัน งามทุกอย่างเลยสวนลาว ล่ะทีนี้เวลายามกลางเว็นจั่งซี้ ลาวก็สิมาถอนหญ้าจั่งซี้ล่ะ ถอนหญ้าหอมกระเทียมของลาว บ่ให้มีหญ้าเลย กระเทียมปีนี้สุดยอดเลยเนาะ งามอยู่ว่าซั่น ข้อยออนซอนแต่หอมแบ่งเจ้าทางนั้นแหม หอมแบ่งน่ะแหม คือบ่เอาขาย หรือว่าบ่ทันพอขายบ่
ให้มันกินปุ๋ยก่อน เพิ่งหว่านปุ๋ย
อ๋อ เพิ่งใส่ปุ๋ยไป บ่ทันพอขาย เบิ่งยามใดก็บ่เบื่อ เบิ่งสวนผัก มาเบิ่งอันแปลงนี่คือกันค่ะ หอมแดงนี่ กอใหญ่ๆ คือกันค่ะ เป็นตาลงหัวของเพิ่นดีคัก พุ้นน่ะ ป้าบัวศรีเพิ่นบอกว่า มันงามหลายก็ย้านบ่ลงหัวดีเพิ่นว่า ย้านมันงามแต่ใบเพิ่นว่า เบิ่งแหน่กอหนึ่งกอหนึ่ง กอใหญ่ๆ ตาออนซอน เริ่มเป็นดอกแล้ว ดอกก็เอาไปกิน เอาไปแกงได้ค่ะ เอาไปผัด เอาไปผัดก็ได้ ทางนี้ก็จะเป็นหอมแบ่งค่ะ เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งก่อนหอมแบ่ง หอมแบ่งนี่ก็กอใหญ่บ่แพ้กันเลยค่ะ นี่ มีแต่กอใหญ่ๆ ค่ะ ใบงามใบสมบูรณ์ค่ะ สวนผักป้าบัวศรี ลาวเป็นเซียนปลูกผักอีหลีป้าบัวศรีนี่ สุดยอดของลาวเลยสวนลาวนี่ งามทุกอย่างค่ะ